อ่ะผมเก็บตกสักหน่อยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณพิธาแถลงเมื่อวันอาทิตย์ ข้อต่อสู้เก้าข้อในศาลรัฐธรรมนูญ กรณีกกตร้องยุบพรรค แล้วก็กรณี ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคสิบปีใช่ไหมน้องใบ
ค่ะ
ที่มีการแถลง ก็ปรากฏว่าคุณธนกรวังบุญคงชนะเราก็ต้องความความเห็นแตกต่างสักหน่อย บัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติออกมาบอกเลยคุณพิธา ดื้อรั้นนะ
ไม่เคารพคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญค่ะที่ออกมาเตือนก่อนล่วงหน้าแล้วว่าไม่ควรจะมีการแถลงชี้นำกระทบความเชื่อมั่นกระบวนการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
คุณธนกรบอกนี่มันเป็นข้อสำคัญที่ประชาธิปไตยต้องยึดมั่นนะถ้าเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง
นั่นก็คือการเคารพกฎหมายเคารพคำสั่งศาล
อืม
บอกการออกมาแถลงข้อต่อสู้คดีข้อต่อสู้คดีควรจะยื่นต่อศาลโดยตรงไม่ใช่จะมาแถลงต่อสื่อมวลชนต่อประชาชน
อืม
มากกว่านั้นยังมาอ้างข้อกฎหมายแบบบิดเบือนเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นแบบข้างๆคูๆ
อืม
อ้างประชาธิปไตยสารพัดทั้งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจยุบพรรคทั้งยังอ้างว่ากกต.มีกระบวนการยื่นคำร้องไม่ชอบด้วยกฎหมายอีก
อืม
มองว่าคุณพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยมีความกังวลค่อนข้างหนักในเรื่องของคดี
อืม
ก็เลยทำให้ผ่านไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมกระบวนการกฎหมายทั้งระบบแบบนี้จะเป็นผู้นำประเทศที่ดีได้อย่างไร
เมื่อถามว่าคุณพิธาบอกว่ายื่นศาลกกตไปยื่นศาลโดยไม่แจ้งกับพรรคซึ่งเป็นผู้ถูกร้อง
คุณธนกรบอกว่าประธานกกต.ได้ยืนยันการดำเนินการของกกต.แล้วว่าไม่ได้ใช้ระเบียบสืบสวนไต่สวนแต่ว่าเป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็เลยไม่จำเป็นจะต้องแจ้งให้พรรคก้าวไกลทราบเพราะว่ามีหลักฐานตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
แล้วก็บอกว่า
มองว่าในชั้นกระบวนการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยก็เปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลได้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา
อืม
ตามที่พรรคขอขยายเวลามาถึงสามครั้งครั้งละสิบห้าวัน
อืม
จนครบกำหนดยื่นคำชี้แจงแล้วถือว่าคดีนี้กกต.และศาลรัฐธรรมนูญได้ดำเนินการครบถ้วนตามกระบวนการยุติธรรม
อืม
หลังจากนี้ก็เป็นดุลยพินิจของศาลผลจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบพรรคก้าวไกลก็ควรจะต้องยอมรับน้อมรับคำตัดสิน
อืม
การที่คุณพิธากับพรรคก้าวไกลออกมาแถลงและอ้างว่าพรรคการเมืองเป็นส่วนสำคัญของระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นเนี่ยมันจะอ้างไม่ได้
อืม อืม
เพราะถ้าพรรคการเมืองทำผิดกฎหมายก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงตรงนี้การจะอ้างชี้นำสังคมว่าศาลไม่มีอำนาจกกต.ยื่นโดยไม่ชอบเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงด้วยคำพูดสวยหรูให้ตัวเองดูดีแต่เป็นการก้าวล่วงไม่เคารพคำสั่งศาลแบบนี้จะเป็นผู้นำประเทศที่ดีได้อย่างไร
อืม โอ้ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งมีความคิดความเห็นที่แตกต่างอย่างที่บอกไป อ่ะถ้าเรามองมุมหนึ่ง กรณีของคุณเศรษฐาเนี่ยจะไม่พูดถึงแนวทางการต่อสู้เลย
ค่ะ
แล้วจะใช้คำว่าเคารพศาลให้เกียรติศาล จะไม่อธิบายเลยว่าสู้ยังไง ขณะเดียวกันของก้าวไกลเขามีวิธีหรือวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง
อืม
คือแถลงหลังจากที่ได้ยื่นคำชี้แจงไปแล้วอักษรไปศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วให้สาธารณชนได้รับทราบเนี่ยท่านผู้ชม อ่ะ